สวัสดีค่ะล้างจานเก็บกวาดเช็ดถูแล้วนะคะใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว เอ้ย เก็บกวาดเช็ดถูแล้วค่ะ ล้างจาน อย่าลืมนะคะ การเข้าวัดนี่คือการเก็บกวาดเช็ดถูล้างถ้วยล้างจานก่อนกลับ เป็นการใช้หนี้สงฆ์เพราะว่าเราก็เอาพวกอาหารที่ พระท่านฉันไม่หมดไปด้วย ยายปู่เคยเว้าเที่ยวนึงแล้วล่ะที่ว่าวันสัมหะวันเลี้ยงผีบ้าน ที่ว่า ตายแล้วเป็นเปรตนะ ที่คน ขโมยอาหารพระนะ นี่ล่ะ หันเฮาไปในลักษณะว่ามาแล้วเอาอาหาร สิอยู่ในลักษณะขโมยอาหารพระ ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดแล้วจั่งซี้เฮาก็สิ ชำระหนี้สงฆ์เพราะว่าเฮาเอาอาหารที่ว่าเพิ่นฉันบ่เบิดเอาไปกิน อย่าลืมเด้อค่ะเด้อถ้าไปวัด คันไผนับถือศาสนาพุทธเฮาไปวัดเฮาก็ต้อง วัดใจวัดความอดทนวัดความบ่เห็นแก่ตัววัดความเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองเบิ่งว่าการมาวัดทุกมื้อเขาทำความสะอาดล้างถ้วยล้างจาน แล้วก็ เฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งคือกัน เฮาก็ลองเฮ็ดคือเขาเบิ่งทุกวัน เฮาสิได้รู้ว่า มาวัดนี่คือมาวัดใจมาวัดความ แกร่งมาวัดความอดทนมาวัดความเสียสละ <laughs> มาเด้อค่ะ ทุกๆคน ยายปูเคยเว้าไปคลิปนึงแล้วล่ะที่ว่าวันชำหะ ที่ว่าเลี้ยงข้าวของเปรตที่ว่าสมัยพระเจ้าพิมพิสาร จ้า แต่ว่าอันที่ว่าอีกแบบนึงอันเขาสนิม
แม่นแม่นแม่นเนาะ
เออ เชิญชวนทุกคนเข้าวัดเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านใดก็เข้าวัดได้ศาสนาพุทธเฮา เฮ็ดคือกันเบิด แต่ว่าวัดที่ยายปู่อยู่นี่ วัดที่ ยายปู่มาเป็นประจำนี่เป็นวัดสายธรรมยุตค่ะส่วน พวกถาดพวกหยังสิบ่หลายดอกเพราะว่าเพิ่นฉันข้าวในบาตร บิณฑบาตมาแล้วเพิ่นสิฉันข้าวในบาตรค่ะ พวกถ้วยพวกชามสิบ่หลาย
อันนี้ของไทบ้านมัน
เจ้าของเฮานี่ล่ะเพิ่นเก็บมาไว้แต่ใส่บักตำบักหุ่งเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นตำบักหุ่งทุกวัน ยิ่งแล้วหลวงตาดวงเราบอกว่าไม่ได้ไปเข้าหลวงพ่อ แม่วาดก็สิตำมาทุกวัน
เขาบอก เขาบอกม่วง
จ้าตำบักหุ่งทุกมื้อ เพิ่นบอกว่ามันเฮ็ดให้เข้าลงคอ
อ๋อ
เจ็บเอ้ยอย่าลืมนะคะ ศาสนาพุทธเฮาการเข้าวัดฟังธรรมทุกมื้อเป็นการดีการใส่บาตรเป็นการดี แต่ว่าให้ดีที่สุดคือ มาวัด มาสวดมนต์ มาฟังเทศน์แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างถ้วยล้างจานจั่งค่อยกลับบ้านกินข้าวกินน้ำเฮ็ดให้ครบสูตรเลย สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายปู่แค่นี้ค่ะ